ความร้อนแรงของถ่านอัดแท่งนะครับ ทุกคนครับดูครับ อยู่ใกล้ไม่ได้นะ ผมต้องขยับออกมาห่างๆอยู่โอ้โหขนาดนี้ร้อนมากนะครับ ผมต้องใช้ซูมเอานะทุกคนถ้าไม่งั้นจอแตกแน่นะครับ ดูครับ เราใช้เพียงแค่ห้าก้อนเองนะทุกคน ส่วนข้างล่างก็จะเป็นถ่านไม้ทั่วๆไปเล็ก ๆ นะครับ ก็เลยอยากจะทดสอบนะครับนะถ่านอัดแท่งของเรา ห้าก้อน ร้อนแรงมากทุกคนดู อันนี้จะเป็นถ่านที่ ใช้พร้อมกันนะครับนะก็เริ่มมอดไปแล้วนะส่วนถ่านอัดแท่งของเรา ใช้เวลาได้นานนะฮะซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ตัวไหนที่อัดดีๆหน่อยก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับทุกคน ดูครับร้อนแรงมากๆนะครับถ่านอัดแท่งสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ว่าถ่านอัดแท่งมันดีแบบไหนอย่างไรก็ลองนำไปใช้ดูนะครับทุกคนนะถ่านอัดแท่งคุณภาพดีตรา เอส พี เอ็น นะครับร้อนแรงร้อนทนร้อนนานครับทุกคน